สวัสดีครับพี่น้องชาวสงขลาที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายเจือราชสีห์อดีตสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นคนเดิมของพี่น้องชาวสงขลานะครับ ผมเองได้ออกไป พบปะพี่น้องประชาชนชาวสงขลาทุกวันนะครับ ผมได้ รับคำถามจากพี่น้อง ว่าทำไมคราวนี้จึงย้ายพรรค นะครับ ก่อนอื่นผมต้องกราบขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาพี่น้องในเขตเลือกตั้งที่1ทุกท่านนะครับที่ได้ กรุณาให้ความเมตตากับผม ได้เลือกผม นายเจือราชสีห์เป็นตัวแทนของพี่น้องมาอย่างน้อย4สมัยนะครับ แต่ว่าการเลือกตั้ง เมื่อปี 2562 เนี่ยผมขออนุญาต เรียนกับพี่น้องว่า ผมก็ไปแสดงความจำนงเพื่อที่จะลงสสเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า คราวนี้เนี่ยพี่น้องก็ถามว่าเอ้าแล้วปี 62 คุณหายไปไหน ทำไมคุณไม่ได้ลง ผมก็บอกว่าผมก็ไปแสดงความจำนงขอลงสส สงขลาเขตเลือกตั้งที่1เหมือนเดิมนะครับ และผมคิดว่าผมทำเป็นสสมา4สมัยก็ น่าจะได้ลง แต่ว่าเพราะว่าเพื่อนๆสสเขตอื่นๆนะครับ ที่เป็นสสมาหลายสมัยเหมือนผมเขาแสดงความจำนงก็ได้ลงกันทุกเขตในเขตจังหวัดสงขลานะครับ ยกเว้นว่าเขตเลือกตั้งที่5ซึ่งเป็นเขตเลือกตั้งที่ว่าง ก็มีผู้แสดงความจำนงมากกว่า1คน ก็มีการทำโพลกันผู้ชนะก็ได้ลง นะครับ แต่ว่าเขตหนึ่งเนี่ยผู้บริหารพรรคบอกว่า มีผู้แสดงความจำนงมากกว่า1คนแล้วผมก็บอกอ้าวแล้วผมเป็นสสมายังไม่เคยทำความผิดอะไรไม่มีข้อบกพร่องอะไร ทำไมไม่ได้ลงเขาก็บอกว่ามีผู้แสดงความจำนงมากกว่า1คน คนที่มาแสดงความจำนง ก็คือคนที่เคยทำโพลแพ้มาจากเขตเลือกตั้งที่5นะครับเขาก็มาแสดงความจำนงด้วย ผลสุดท้ายผมก็ไม่แน่ใจว่าพรรคเปลี่ยนแนวทางการตัดสินอย่างไรนะครับ เขาก็ บอกว่ามีการทำ primary vote ภายในพรรค แล้วก็ไม่ได้แจ้งผมนะครับ ผมเองไม่ได้ทราบเรื่องผู้บริหารพรรคที่มีอำนาจอยู่ในปัจจุบันเนี่ยครับในขณะนั้นเนี่ย ก็ได้ทำกันแล้วก็ผลออกมาว่าฝ่ายชนะเนี่ยเขาได้1,000 กว่าคะแนนผมเองได้65คะแนนนะครับ ผมเองผมก็ ไปขอร้องขอความเป็นธรรมกับพรรค นะครับว่าผมไม่ได้รับความเป็นธรรมผมไม่ได้รับทราบมาก่อนแต่ว่าผลสุดท้ายพรรคเองเขาก็ไม่ได้ตัดสินใจอะไรนะครับและก็ให้ผมไปขึ้นบัญชีรายชื่อของพรรคในลำดับที่ 29 ผมไปเรียนกับผู้บริหารว่าถ้าอย่างนี้เนี่ย พรรคเนี่ยอาจจะไม่ได้ผู้สมัครทั้งเขตทั้งระบบบัญชีรายชื่อ ก็เป็นจริงนะครับ เขตเราก็เสียดาย ก็ไม่ได้สอบตกในคราวนั้น อันที่สองผมเองก็ได้ไปเป็นบัญชีรายชื่อก็ปลายท้ายสมัยแล้วครับได้เป็นอยู่6 เดือนอันนั้นคือข้อเท็จจริงที่เป็นจริงสองเนี่ย เมื่อการ ลงสมัครคราวนี้เนี่ยครับผมก็ไปขอแสดงความจำนงกับพรรคเหมือนเดิมนะครับว่าผมจะมาขอลงเขตเลือกตั้งที่1แต่ว่าผู้บริหาร พรรค ในปัจจุบันนะครับ บอกว่าให้ผมไปลงเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่3ผมก็บอกว่าผมเป็น ผู้แทนราษฎรมา4สมัยในเขตเลือกตั้งที่1ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตที่1เป็นผู้ให้กำเนิดทางการเมืองกับผม นะครับเป็นผู้ให้ความเมตตากับผมมา ผมจะ ทิ้งพี่น้องจากเขตหนึ่งไปไม่ได้ ผมขออนุญาตขอลงเขตหนึ่งในนามพรรคประชาธิปัตย์นะครับพรรคเดิม แต่ว่าผู้บริหารในปัจจุบันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใช้วิธีคิดแบบไหนนะครับใช้วิธีการพิจารณาแบบไหนเขาก็ไม่ได้ยินยอมนะครับผมคิดว่าผู้บริหารพรรค ในปัจจุบันน่าจะเป็นอุปสรรค ในการที่จะพิจารณาให้ผมทำงานในพื้นที่เพื่อให้รับใช้พี่น้องประชาชนได้เต็มที่เนี่ยผมคิดว่าเป็นอุปสรรคแน่นอนนะครับผมตั้งใจจะทำงานให้กับพี่น้องในเขตเลือกตั้งที่1อย่างเต็มที่ และก็ผมเรียนกับพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งที่1ว่าผมไม่มีวันทิ้งพี่น้องประชาชนเด็ดขาดนะครับ ผมเลยได้ตัดสินใจ ที่จะ ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ แล้วมา ลงสมัครสส ในนามพรรครวมไทยสร้างชาติในเขตเลือกตั้งที่1นั่นคือความเป็นมาที่ผมนำเรียนกับพี่น้องประชาชนในวันนี้พี่น้องในเขตเลือกตั้งในวันนี้นะครับ ว่าทำไมผมจึงย้ายพรรค และประกอบกับพรรคใหม่ที่ผมย้ายมาก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ให้โอกาสกับผมเต็มที่นะครับในการทำงานในพื้นที่ ท่านให้โอกาสและก็ท่านฟังเหตุฟังผลมาตลอดนะครับ แล้วก็ อย่างน้อยๆที่ผ่านมาเนี่ยผมได้นำเรียนท่านเพื่อที่จะให้มาช่วยพัฒนาสงขลาสองเรื่องนะครับ คือเรื่องของการพัฒนาโรงพยาบาลเมืองเก่าในสงขลาให้ดีขึ้นและก็การสร้างสะพาน ข้ามไป จากเทศบาลนครสงขลาไปอำเภอสิงหนครท่าน พลเอกประยุทธ์ท่านก็มาดูด้วยตัวของท่านเองนะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าท่านให้ ความสำคัญแล้วก็ท่านตั้งใจที่จะให้ผมได้ทำงานในพื้นที่อย่างเต็มที่ นั่นคือที่มาและก็ผมมองว่าท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านเป็นผู้นำประเทศที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ผมก็เลยมีความมั่นใจมากครับพี่น้องครับผมขอโอกาส กับพี่น้องว่าการเลือกตั้งที่จะถึงในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะครับอยากให้พี่น้องเนี่ย ช่วยกันสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้เป็นนายกรัฐมนตรีในเบอร์ 22 และก็ขอความกรุณาได้เลือกผมนายเจือราชสีห์หมายเลข 1ให้ ชนะอย่างถล่มทลายครับพี่น้องครับ ผมขอกราบขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับขอขอบคุณครับ